พูดจาภาษาไทย
ว้าวผลไม้น่ากินจังเลยนะน้องขวัญ
ใช่ค่ะ ขวัญกำลังจัดผลไม้ใส่จานไปให้พวกพี่ๆเขากินกัน รวมถึงพี่หนูด้วยนะคะ เห็นทำงานกันจนน่าเครียด ได้กินผลไม้สดๆหวานๆแบบนี้เผื่ออารมณ์จะดีขึ้นยังไงล่ะคะ
ขอบใจจ้ะ แต่ว่าผลไม้บางลูกมันก็งอมจนเริ่มจะเน่าแล้วนะน้องขวัญดูอย่างมะม่วงลูกนี้สิงอมจนจะเน่าแล้วอะ
ใช่ค่ะ ขวัญให้แม่ค้าเขาเลือกให้ แต่ก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะเลือกลูกไม่ดีปนมาให้ด้วย ซื้อมาก็แพง
ทีหลังต้องดูให้ดีนะและเพื่อความมั่นใจเนี่ยเราจะต้องเลือกเองถึงจะดีที่สุดพูดถึงผลไม้งอมเนี่ยนะเมื่อเช้านี้พี่ทินน่ะงอมเหมือนผลไม้นี่เลย
หมายถึงพี่ทินสุกหรือเน่าเหมือนผลไม้นี่น่ะเหรอคะ แต่ขวัญไม่คิดว่าคำนี้จะนำมาใช้กับคนได้นะคะพี่หนู
งอมเป็นคำกริยาแปลว่าสุกจัดจนเกือบเน่าหรือเละมักใช้กับผลไม้หลายชนิดที่สุกจัดหรือแก่จัดอย่างเช่นมะม่วงกล้วยขนุนมะละกอทุเรียนเช่นคุณแม่พี่เก็บมะม่วงสุกไว้หลายวันจนงอมแทบจะกินไม่ได้กล้วยน้ำว้าหวีนี้งอมมากจนเปลือกคล้ำเป็นสีดำหมดแล้วคำว่างอมนั้นยังนำมาใช้กับคนในความหมายที่แปลว่าบอบช้ำทรุดโทรมอย่างเช่นพี่ทินนี่แหละจ้ะอดนอนเพราะงานเข้ามาหลายวันเช้านี้พี่ทินเลยดูงอมลงไปมากคำว่างอมอาจใช้ผสมกับคำอื่นเป็นงอมแงมหมายความว่าเป็นมากเป็นหนักเลิกยากแก้ไขยากเช่นต้นติดเกมออนไลน์งอมแงมไม่ยอมหลับยอมนอนข้าวปลาก็ไม่กินหรืองอมพระรามหมายความว่าได้รับความทุกข์ยากหรือลำบากมากบอบช้ำมากเช่นเขาถูกเจ้านายเล่นงานจนงอมพระรามไปเลย
นั่นน่ะสิคะ เห็นพี่ทินเขาดูนิ่งๆ ขวัญเลยไม่กล้าเข้าไปทักพี่เขาเลย
พี่ให้พี่ทินกลับบ้านไปก่อนแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวงานที่เหลือทั้งหมดเนี่ยพี่จะดูแลให้เองแต่ว่าพี่ต้องการคนช่วยนะว่าแต่น้องขวัญสะดวกช่วยพี่ไหมจ๊ะ
ยินดีค่ะ สบายมากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ขวัญขอจัดการผลไม้พวกนี้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บจะรีบไปช่วยพี่หนูทันทีเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยน้องขวัญจัดการผลไม้นี้ก่อนก็แล้วกันจะได้เร็วขึ้นเนาะ
พูดจาภาษาไทย